นี่พี่น้องเอ้ย ปลา สระปลาของแท้เด้ แม่นบ่ป้าสิน บ่พูดบ่จานะเจ้า บ่มีเสียงอีก
ของแท้ ของแท้ สระปลา
สระปลา พู้นน่ะ อยู่บ้านเฮาได้เงินหลายเด้นี่
โอ้ย เฮ็ดปลาแดกขายนี่
โอ้ย คักปานหยัง อยู่พี้ อยู่นี่คือบ่เฮ็ดซะ
เฮ็ดอยู่เด้อล่ะ
ฮะ บ่มีอันนั้นแหม หมักก็ใส่อันนั้นไว้ มีตู้ปิดไว้อยู่แหม ใส่เป็นถังน้ำเงินพู้นแหล้ว
เห็นแล้วแดงจึ้งอยู่
นั่นละ
ตาย
พี่น้องพู้นน่ะ สระปลาก็คักเลยนี่ นี่ เจ้าจะมาให้ข่อยลุยเด้ ข่อยลุยถ่ายรูปอย่างเดียวเด้ พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ย สระปลา น่ะ เห็นบ่ อยู่ไปอยู่มาชินจมูกแล้ว ป้าสิน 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 ตั้งหน้าตั้งตาไอ้สระปลาอย่างเดียวพู้นน่ะ เว้าบ่จาเด้เจ้า เจ้า
กำลังเมื่อยอยู่
อย่าเมื่อยแหม เอาให้เบิดกว่านี้ก่อน ป้าสินบอก สิได้ประมาณ 20 กว่าโตหม่องนี้ ป้าสิน ป้าสิน ป้าสินสายลุย สระปลา
สระปลา สระปลา เคยเห็นบ่สระปลา สระปลาเน่า ของแท้เด้ สระปลาของแท้ สระปลาของแท้นี่ ถ่ายคลิปอยู่
เจ้าดังแล้วเจ้า บอกให้เจ้าเว้า เจ้าบ่เว้าอะ ปลาเน่าคักๆ ในความเน่าก็ยังมีความไม่เน่าอยู่ ป้าสินบอก <laughs> โอ้ย ปลาหลายตันตัวนี้ <laughs> โอ้ ปลาค่อหลายเด้บาดนี้ ใจเย็น เก็บให้ บรรยากาศเรียวๆ เลยครับผม เพียบอะ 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 ปลา พู้นน่ะ กองเป็นภูเขาเลย พู้นน่ะ สระปลาครับผม สระปลาออกนะครับ สิเอาปลาช่อนนะบัดนี้